ฉะนั้นแล้วนะ กรอบถ้าเกิดทองคำนะครับทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้นะ ผมให้เป้าหมายกำไรอยู่ สอง กรอบด้วยกันก็คือ สองพัน เหรียญจนถึง สองพันห้า ที่บอกเมื่อกี้คือกรอบแรกนะครับ กรอบต่อมาก็คือ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จนถึง สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ นี่คือกรอบที่ สอง ที่ผมมองว่าถ้าเกิดทองคำมันจะ rebound หรือมันจะลากให้นักลงทุนเสียขวัญเนี่ยนะครับ น่าจะขึ้นมาบริเวณประมาณนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ เวลาอัดคลิปเป็นที่เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็มาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับว่าในช่วง สองสาม วันที่เหลือนะครับ ทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เห็นได้ว่าทองคำนะมีการปรับตัวลงไปแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมานะ ปัจจุบันนะครับก็ป้วนเปี้ยนที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งตอนนี้ก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ จนถึง สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ก็หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทองคำมาดีดตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ไหมนะครับแน่นอนนะครับ มันมีการดีดตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วแหละนะครับ ว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ มันก็เสียสมดุลนะครับ บวกกับที่ทองคำ เอ่อ ได้ในเรื่องของเทรนขาลงระยะยาวเนี่ย มันเพิ่งเปลี่ยนเทรนนะครับ ในการที่มันปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ทีนี้ ต้องมาอัปเดตแบบนี้ว่า เอ่อ ตอนนี้นะครับ เจ้าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเสียสมดุลต่อเนื่องนะครับ จากเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อวันจันทร์เนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะ แต่วันนี้เวลานี้นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ย้ายตำแหน่งแล้วนะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้นะ ทองคำนะครับ มันสามารถทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับ เทรนขาขึ้นระยะกลางครับ ก็จะทำงานนะครับ ที่สำคัญครับ เมื่อทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยมันทำงานเหมือนกัน ออกมาทรงนี้นะครับ ใน สองสาม วันนี้ทองคำจะออกมาในรูปแบบของไซด์เวย์นะครับ คือวิ่งเข้าตามกรอบนะครับ ทีนี้อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ ก็อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้รอก่อน รอให้ทองคำมันทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่เปิดซื้อตามนะ เพราะถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับ บอกเลยว่าเป้าหมายกำไรนะครับ ที่มันจะขึ้นต่อเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ประมาณราคา สองพัน เหรียญจนถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะ ก็ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้ครับ ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไป แต่อย่างที่บอกครับทุกๆครั้งเนี่ย เราต้องยืนอยู่กับความเป็นจริงก่อน ตอนนี้ทองคำมันยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าแปดห้า ก็แปลว่าทองคำยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่ ฉะนั้นแล้ว ช่วงเวลานี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้เสี่ยงเปิดขาย sell ก่อนนะครับ ในช่วงราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ จนถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ กรอบนี้เนี่ยให้เสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาก่อน เอาไว้มันทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้จริงๆ ค่อยยอม stop loss แล้วกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy แต่ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้แล้วจริงๆ ใครที่ติด sell อยู่ บอกว่าจะถือรอได้ไหม ถือรอได้ครับ เพราะทุกครั้งที่เปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลาง มันก็จะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเสมอเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรอบ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย ต่อให้มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางก็จริงนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะย่อลงมากลับมาที่ราคาเดิมตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยเสี่ยงเปิดขาย sell ไว้ก่อน ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ ที่สำคัญ เทรนขาลงระยะยาวนะครับ ตอนนี้ยังทำงาน เสถียรเลยนะครับ ก็คือยังอยู่จุดเปลี่ยนเทรนเนี่ยขาขึ้นระยะยาวเนี่ยยังอยู่ที่ สองพันห้าสิบ เหรียญเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าไอการขึ้นไปแบบนี้นะครับ เมื่อดีดตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ไปหลอกกิน stop loss ของคนที่เล่นฝั่งเปิดขาย sell นะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปสักพักหนึ่งลากขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยทิ้งตัวลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะ กรอบถ้าเกิดทองคำนะครับทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปได้นะ ผมให้เป้าหมายกำไรอยู่ สอง กรอบด้วยกันก็คือ สองพัน เหรียญจนถึง สองพันห้า ที่บอกเมื่อกี้คือกรอบแรกนะครับ กรอบต่อมาก็คือ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จนถึง สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ นี่คือกรอบที่ สอง ที่ผมมองว่าถ้าเกิดทองคำมันจะ rebound หรือมันจะลากให้ นักลงทุนเสียขวัญเนี่ยนะครับ น่าจะขึ้นมาบริเวณประมาณนี้นะครับ นี่คือในเรื่องของ Gold Spot นะ อ่ะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดไม่ผ่าน หนึ่งเก้าแปดห้า ที่บอกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ เสี่ยง sell อยู่ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดทองคำนะ มี หลุดลงมานะครับต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ลงมาได้นะครับให้เสี่ยงเปิดขาย sell ไม้แรกตามลงมาเลยนะครับแล้วก็มารอปิดกำไรเนี่ยที่ราคาประมาณสัก หนึ่งเก้าหกห้า จนถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าหกห้า ลงมาได้ครับเสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาอีกเลยนะครับก็เป้าหมายกำไรเนี่ยน่าจะที่ประมาณสัก หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับแล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าห้าเก้า ได้ด้วยนะครับเสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาเลยครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับนี่คือเอ่อในเรื่องของทองคำนะครับเป็นจุดเข้าซื้อแล้วก็การตั้งทำกำไรนะครับ อ่ามีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึง อ่ะตอนนี้ก็ทั้งขาขึ้นขาลงอ่ะผมบอกสรุปจบหมดแล้วนะครับอ่ะ Gold Spot ตรงนี้น่าจะอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับคงไม่มีอะไรนะครับลองไปปรับใช้ดูเลยนะครับในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับอ่าทองแท่งตอนนี้ เล่นอะไรดีนะครับก็แน่นอนตอนนี้นะทองคำแท่งนะครับมัน ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น ระยะกลางนะครับแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางแบบที่ไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ เอ่อ โอเคถึงแม้จะไม่เสถียรแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าอยากจะเข้าซื้อตอนนี้ได้ไหมซื้อได้นะครับทองคำมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ที่คำนวณได้นะเป้าหมายแรกที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับราคาทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นได้อยู่บริเวณราคานี้นะครับแต่ถ้าซื้อแล้วนะครับถ้าซื้อแล้วแล้วบังเอิญนะครับทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงมาได้นะครับอ่าแปลว่ามันเสียสมดุลจริงๆจังๆแล้วนะครับแปลว่าไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้ว่ามันเสียสมดุลและถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่น สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้นะครับผมแนะนำว่า ชะลอการเปิดซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วให้กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนเพราะว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้นะครับก็ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปทำกำไรเนี่ยบริเวณราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับและหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทลงไปได้ด้วยนะครับก็แปลว่าทองคำเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับโอกาสที่ทองคำจะลงไปถึงประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับจะมีสูงมากนะครับ อ่ะโอเค โอเค จุดเข้าซื้อนะครับ จุดเข้าซื้ออีกจุดหนึ่งนะครับ ของทองแท่งนะ ถ้าเกิดทองคำทะลุ สามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็เสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้นะครับ ก็กำไรก็เอาท่านที่ท่านพอใจแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็น่าจะกลับไปได้สักประมาณ สามหมื่นสองพันสามร้อยถึงสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ลองลองลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ทองแท่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ผมให้ความสำคัญเนี่ยตรงตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ ฉะนั้นผมสรุปสั้นๆแบบนี้ เอ่อถ้าตราบใดที่ราคาทองคำแท่งนะ ยังยืนเหนือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ได้อยู่นะครับ ก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงมาได้นะครับ เริ่มเสียอาการที่ทองคำมันจะลงนะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนเทรนนะ หลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เสียอาการที่จะเป็นเทรนขาลง แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันที ฉะนั้นแล้วผมให้ยึดที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เป็นหลักนะครับ ยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่ อยากเสี่ยงซื้อซื้อ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้ แนะนำว่าเล่นฝั่งเปิดขายเซลล์ครับ แล้วไปปิดกำไรที่ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้น่าจะเข้าแก๊ปเข้าเกมมากกว่านะครับอ่ะผมมาสรุปเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ก็เจอกันวันจันทร์เลยนะครับ วันอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยววันศุกร์จะกลับเข้ามาทำเป็นฉบับพิเศษให้นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ